สวัสดีครับเราให้ดูพลอยชุด บุษราคัมนะครับ หนักเจ็ดกะรัต สามกะรัตกว่าเกือบสี่กะรัต เม็ดกลางอีกเจ็ดประมาณเจ็ดกะรัตนะครับ เป็นพลอยบุษราคัมจันแท้ ทำ ต่างหู ทำแหวน สวยงามมากนะครับเป็นพลอย จันแท้ๆเลยครับ สนใจก็ สั่งทำได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจนาเชย หรือร้านเจเทียมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ เราถ่ายให้ดูเป็นชุดนะครับ ชุดนี้ก็สวยอลังการ ครับ งานปานีตนะครับช่างฝีมือดี ชุด ใหญ่ๆเราก็ทำครับรับทำตั้งแต่ชุดเล็กจนถึงชุดราคา เรียกว่าเป็นหลัก หลายๆแสนนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ